Skin นักบาสมาแล้วครับ D-Book Was Here Treasure Pack ครับ ชุดกระสุนและคว้าถ้วยกลับบ้านไปกับชุด bundle แพ็ควิถีกระสุน D-Book มาเยือน ที่ประกอบไปด้วยโอเปอเรเตอร์นักบาสเดวินบุ๊กเกอร์ตลอดจนพิมพ์เขียว สอง ชิ้นพร้อมวิถีกระสุนแล่นว้า skin โคตรเท่เลยครับ แม้ว่าผมอาจจะไม่รู้จักนักบาสคนนี้ แต่ผมบอกเลยว่าไม่ซื้อไม่ได้จริงๆ วันนี้เราจะมาจัดกันครับก่อนอื่นลืมกดไลค์กด sub กดแชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับ และก่อนที่จะรับชมคลิปครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับ ผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ เปิดให้บริการมากกว่า สาม ปี สะดวกปลอดภัยแน่นอนครับ และก่อนซื้ออย่าลืมใส่โค้ด ที จี บี ดี สองศูนย์สองสี่ เพื่อรับส่วนลด สามเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึง ห้าสิบ บาท ก่อนจะซื้ออย่าลืมใส่กันด้วยนะครับ และทาง Termcodegame ก็รับเติมในส่วนของ Call of Duty Warzone Mobile ด้วยนะครับแถมเป็นโปรโมชั่นลดแรงครับ จัดหนักจัดเต็มถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว ใครที่อยากเติม Warzone Mobile นึกถึง Termcodegame ได้เลยครับ และนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับ และฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ อย่าลืมใช้บริการกันนะครับ Skillerator D Book นะครับนะราคา สองพันสี่ร้อย ซี พี ดูตัวอย่างซะหน่อย skin สวยไหมว้าใส่สูทแบบเนี้ยบจัดๆนึกว่าจอห์นวิก <laughs> นะครับเนียบเนียบมากนะดูฮะดูชุดด้วยว้านะผมก็ไม่ได้เป็นเซียนนักบงนักบาสอะไรนะครับ แต่ก็ถือว่าชุดเนียบมากนะฮะ แล้วก็ปืนครับ เอ็ม ที แซด เจ็ดหกสอง ครับ Sunrise นะครับ ยิงไปก่อนไว้ถามทีหลังไหนดูในส่วนของเอฟเฟกต์หน่อยแล้วกัน ยิงแล้วเป็นยังไงฮะ เดี๋ยวนะ อ๋อ เป็นเอฟเฟกต์เหมือนกระแทกปะเออ วิถีกระสุนแล่น อ๋อ ไม่ได้มีเอฟเฟกต์ตอนตาย เป็นแค่เอฟเฟกต์กระสุน แล้วก็ในส่วนของ ดับเบิลยู เอส พี ไนน์ ครับ Sunset ครับผม อ่า เป็นวิถีกระสุนเฉยๆนะครับ ซึ่งตัวปืนอ่ะลืมดูของแต่งปืน ดูตัวแต่งปืนนิดนึงครับ ใส่เป็นตัวนี้นะครับ อุปกรณ์รถ สามสิบ นัด อ่า ห้าชิ้นนะฮะ จะมีลายเป็นแบบ เหมือนแบบเป็นพระอาทิตย์ตกปะเออ ประมาณนั้นนะครับ ทั้งสองก็บอกเลยนะครับ ทั้งสองก็บอกเลยเป็นแบบพระอาทิตย์ตกใช่ไหมผมดูถูกใช่ไหม แล้วก็มีท่า finish ครับ จัดการมันเลยเฮเว่นนะครับ ให้น้องหมา น้องหมาและน้องหมามาจัดการนะครับผม อ่า จัดการศัตรูครับ รูปลอกใหญ่การ์ดบุ๊กเกอร์ อุ้ยโคตรเท่เลยว่ะ โอ้แบบถือปืนก็จอห์นวิก สติ๊กเกอร์อาวุธครับ เอสนำโชคครับนะมาจากตัวไพ่เมื่อกี้เลยนะฮะ เครื่องรางอาวุธครับ น้องหมาเพื่อนแท้ โอ้โห อย่างเท่ น้องหมาเพื่อนแท้สุดๆ แล้วก็หน้ารอโหลดครับ จงสร้างตำนาน หน้ารอโหลดโคตรเท่เลยว่ะ โห ไม่จัดได้ไงครับผม แล้วผมจัด skin มาเรียบร้อยแล้วครับแม่เรียกได้ว่าโคตรเท่เลยครับแหมชุดสูทนี่เพิ่งเห็นด้วย มีหูกระต่ายตรงคอด้วยนะฮะ อุ้ย เพิ่งโหลดน้องหมา เอ้ย น่ารัก <laughs> จริงๆ feeling skin นี้นี่ถ้าเอาหน้าคีโนริมาใส่นี่จอห์นวิกเลยไหมครับ <laughs> มีหมาด้วย มีชุดสูทด้วย แม่เหมือนอยู่ มาดูในส่วนของอาวุธกันบ้างครับ นี่ครับสำหรับ ดับเบิลยู เอส พี ไนน์ ครับผม นี่เลย ลายปืนนี่คือจะมีการเคลื่อนไหวด้วยนะครับ อ่ะ เคลื่อนไหวยัน magazine เลยฮะ โอเค เดี๋ยวมาลองยิงดูฮะ รู้สึกว่าจะมีแค่เอฟเฟกต์อย่างเดียวนะ อ่า เนี่ยจะมีเอฟเฟกต์นะฮะ มันคือเอฟเฟกต์อะไรอ่ะ มันเป็นรอยกระแทกปะ อ่าประมาณนี้ครับ อีกหนึ่งกระบอกครับอืมอันนี้มีแค่นี้เลยนะครับ ไม่มีเอฟเฟกต์ตอนฆ่านะฮะหนึ่งกระบอกครับ เอ็ม ดี แซด เจ็ดหกสองครับอืม มีลายเหมือนกันครับ magazine สามสิบ นะฮะ ยิงไป ถือว่า control ง่ายอยู่ ถือว่าได้อยู่นะปืนแต่งมาสวยใช้ได้ครับแต่ว่าต้องรอดูท่า finish น่าจะเท่สุดๆนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูในเกมดีกว่า Let's go หล่อเท่สุดๆครับผมแม่ใส่สูทจ้ะ นึกว่ามางานแต่งไปครับผมลุยโอ้โหเราโดดมาเจอ loadout เลยดิ โอ้โหยิ้มอีกแล้ว ยิ้มกลิ่มเลยเจออย่างนี้สบายใจฮะได้ loadout แล้วฮะ ข้างบนคนเพียบเลยครับ โดดลงมาแล้วตัวหนึ่ง อุ้ยเอาสุดอยู่เอาสุดอยู่ มีคนอีกปะ sniper เล็งมา ชุบปะเพื่อน ไม่ต้องชุบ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  เอาอีกตัวหนึ่งมาเอาแล้วเพื่อนยิงไม่ทันอีก โอ้ยิงกันเดือดจัดอ๋อมีตัวอยู่ข้างในเหรอฮะแม่แต่ผมเก็บปืนตัวเองได้ครับผม chill reload ข้างหน้ามีคนปะ ยิงดิครับปืนผมแรงก็ที กระสุนน้อยฮะแต่ว่าแรงครับผมบอกอุ้ยเก่าโดนระเบิด ล้มอีกหนึ่ง อยู่ไหนเพื่อน มาชุบให้โอเค ตายครับ reload อืม โอ้ปืนแรงอยู่นะปืนถือว่าแต่งมาดีเลยแต่ถ้าใส่ scope ไกลกว่านี้น่าจะโอเคกว่าเพราะว่าบางจังหวะมันต้องยิงระยะไกลฮะบนนู้นมีคนตัวหนึ่งฮะ หน้ามีคน ยิงกันเพื่อน นั่นแหละ reload เอ้า มีคนโดนเอาปืนตี ข้างบนมี เหมือนขวาจะมีอีกตัวนะเมื่อกี้ ไปไหนล่ะเพื่อนฮะ มีอีกตัว มาดิครับ ฮะเอาผมหมอจะเอาผมหมอโอเคมีคนมาอีกมีคนมาขวาอีก เก็บศูนย์ก่อนมีคนโดดมาฮะ ระยะนี้ต้องใช้กระบอกนี้ใช่ไหมผมไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่แต่ว่าถือว่าโอเคนะแรงอยู่ อุ้ย สุดยอดเพื่อน โอเค reload ข้างล่างมีคนลงมาอีก
Hostile moving here.
เห็นคนละ แล้วเพื่อนเรากด quest อะดิ เห็นแล้วเพื่อน ยิงก่อนก่อแตก ไม่น่ารอดหรอกเพื่อนแล้วผมขอนี่ฮะนี่เอาหมากัดอืกัดคอมันอุ้ยหมาใส่เกราะด้วย อุ้ยเท่อยู่นะข้างล่างมีคนอยู่ฮะ reload ผมเห็นละ ยิงมาแล้วเพื่อนระยะนี้ อือหือล้มด้วยว่ะ โหโหดอยู่ ว่าไงครับ ว่าไงครับ reload อืม มาดิครับพี่ชายโอ้โห ปืนมันแรงมากเลยเนี่ย เออ เอ็ม ทู แซด ตัวนี้มันแรงแล้วฮะจริง ชุบยังอ่ะ โอ้ก่อแตกก่อแตกกันเป็นว่าเล่นนะฮะโอเคมีคนโดดลงมา โยนกล่องกระสุน reload อืมยัดมา เพื่อนเราโดนเพื่อนโหลดเอาใกล้ๆแต่เราต้องมาช่วยเพื่อนก่อน ขึ้นมา สายยิงมาอีก ช่วยมาก่อนสแกนหนึ่งที น่าอยู่ขวาปะ เพื่อนเราเองโทษที <laughs> แต่มีตัวอยู่ฮะสแกนละ มีคนอยู่มีคนอยู่นะมีคนอยู่นะ โอ้สองตัวสองตัวสองตัว น่าจะดันขึ้นมา โอ้เยอะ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 แป๊บนึง ขึ้นมาใส่กรอกก่อน reload อืม อึ๊บ อืม ได้เพื่อน ล้มอีกหนึ่ง reload อืม ใส่ก่อนครับใส่กรอกก่อนครับโอเค ขอพร้อมๆครับ เออตัวไหนยิงอ่ะ โอเคตาย ใครเล็งอีกอ่ะ ผมเห็นใครเล็งผมไม่รู้ขึ้นมาใส่กล่องกันฮะ โหเดือดจัดรอบนี้เดือดจัดโอ้แอร์ไตก็ <laughs> โอ้ my god โอเค high alert อุ้ย อุ้ยตกใจอุ้ยตกใจเลยเมื่อกี้ ไอ้ข้างล่างมีคนเนี้ย ข้างล่างมีคน อยู่ไหนเพื่อน อุ้ยจะตายเพื่อนจะตายเออเพื่อนยิงไม่ทัน อ้าว อันดับห้าเลยฮะจบไวจัดแต่ kill ไปเก้า kill ครับเอ้ย kill ไปแปด kill ครับถือว่าเดือดอยู่นะเออยิงมันจริงเฮ้ยผมว่าปืนแต่งมาดีมากครับแต่งมาดีเลย ลุยกันต่อในเกมที่สองครับ ไปครับเหมือนเดิม ทำภารกิจก่อนครับ ใครขับรถมาหน้าเพื่อน เออยิงหน่อยแล้วกัน โอเค ประตูประตู ไปไหนเพื่อน นิ่งๆเพื่อนนั่นแหละสวยมาก โอเค แดงๆอ๋อน่าจะเป็นคนมาลงฮะ โอเครถระเบิดไปละหนึ่ง เพื่อนเราเงินมาให้เราแล้วฮะเพื่อนต้องการให้เราซื้อ loadout แน่นอน ได้เลยอ่ะ ผมได้ loadout ตัวเองละ เพื่อนไม่ซื้อได้ไหม เออเอาเอาเงินไปเอาเงินไปเพื่อน
Cashier.
<laughs> ผมได้ละเออเพื่อนไปซื้อ loadout เลยเพื่อนผมได้ loadout ละ <laughs> หน้ามีคน ยิงครับ สวย
We're on the same side.
ยับ สุดอยู่สุดอยู่เฮ้ยปืนมันปืนมันแต่งมาดีแต่ว่าน่าจะควรใส่ scope ไกลกว่านี้น่าจะยิงระยะไกลได้ดีขึ้นครับอืม แต่ถามว่ายิงอย่างนี้ก็ได้ไหมก็ได้ฮะแต่ระยะไกลมองไม่ค่อยเห็น <laughs> ไปฮะเพื่อเล่น loadout ครับผมก็ควรจะกดฮะจะได้ได้ได้ของด้วยได้ reload ไวฮะ เฮ้ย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 
Enemies active. Kill them all.
โอ้ได้แค่ก่อแตกไปแล้ว ข้างหน้ามีตู
Enemy movement in the A O.
reload อืม ข้างในเลยเพื่อนเฮ้ยซ้ายก็มี
Tactical. Lit up.
บ้าเอ้ยหลบไม่ทัน โอ้รอดป่ะ
I'm gassed. Give me a sec.
เพื่อนยิงอยู่เพื่อนยิงอยู่ผมขอลงข้างล่างไม่ทันโอ้ลงศพผมศัตรูเพียบเลยผมลงมาเก็บ loadout ใหม่ดีกว่าฮะ
Got reinforcements inbound.
<laughs> เรียบร้อยเก็บ loadout ใหม่แล้วครับ เพื่อนเราโดนข้างบนลุยอยู่ดิแต่สีปืนมันเด่นจริงๆนะถือเดินนี่คือแบบโดนยิงได้ชิวๆเลยฮะ <laughs> สีปืนเด่นจัดอุ้ยตรงนี้มีระเบิดด้วย ใครวางไว้เอ่ย
Enemy soldier incoming.
อ๋อมีคนข้างนอกครับผมเห็นแล้วหนึ่งตัวดีเพื่อนสแกนไว้ให้ วิ่งมาดูละ ยิงไปก่อน อ๋อน่าจะเป็นอีกอีกตี้นี้เขายิงกันฮะ โอเคตี้ใกล้เรามีอยู่
Fire sale is active. Buy station prices are adjusted.
ตรงนี้น่ามีคนนะ เรียกลงไว้ก่อนแล้วกัน
Hostiles deploy the mosquito.
มีคนจริงนะฮะ reload ตะขบเราไม่ไกลอะดิ วันนี้ยิงมา มีตัวโดมนะ นัดเดียว
Impact, no hit.
โอ้ยข้างบนก็ยิงเอ้ย ตรงนี้หนึ่งตัวเพื่อน ว่าไง ว่าไงครับจะวัดเหรอครับ
Resurgence is about to end. Make it count.
จะวัดกับผมเหรอครับเพื่อนตายไปดิ
Kill confirmed. We located the rest of them.
สวย reload ถ้าแต่ขบไก่มานี่น่าจะยิงสบายเลยนะ
Gas is moving.
ผมซื้อ air strike มาสองอัน กด loadout ก่อนครับ ตรงนู้นมีคนนะหนึ่งตัว วงที่เราอยู่ฮะแปลว่าในเรือมีคนนั้นนะเอ้ย มาดิเพื่อนยิงสู้ได้อยู่นะระยะเนี้ย แค่ scope ไม่ไกลแต่ถามว่ายิงถึงไหมถึงนะฮะ
All squad members are in the safe zone.
โดนอยู่โดนอยู่ แล้วข้างล่างเยอะมากนะ
Ah, fire sale's done. Prices are back to normal. U A V is bingo fuel.
เพื่อนทิ้งชุบให้ขอบคุณมากครับ สวยอยู่ เก็บกระสุนไว้เคาะเลยฮะกระบอกนี้ ตรงนี้หนึ่งตัว ขึ้นมาล่ะขึ้นมาก็ตายอ่ะ มีตัวขึ้นนี่นี่ ยิงโดนทิ้งครับสวย
Resurgence has been deactivated.
อืมยิงอยู่ยิงอยู่
This is the end game.
วงที่เราด้วยฮะ สบายอยู่ มีคนมาซ้าย
Gas is inbound.
ยิงก่อน reload อืม ตัวนั้นชิวนั้นชิวอยู่
All right, your squad's in the safe zone.
ตรงนี้หนึ่งตัว เพื่อน ช่วยยิงครับช่วยยิงล้มไปหนึ่งโอเค ไปช่วยเพื่อนเหรอครับไปช่วยเพื่อนเหรอครับ เอาหน่อยมาแล้วตรงนั้นอ่ะ ไปจบจบ ไปเลยแอร์ไตส่ง ลงไปเลยฟืดฟาด โอ้อะไรไม่รู้แต่รู้ว่าศพกระเด็นครับ มีแอร์ไตอันหนึ่ง ได้อยู่กระสุนผมเยอะ <laughs> กระสุนผมมีเยอะ ผมมีเติมไม่หยุด เสียวซ้ายอย่างเดียวจริงๆวงบีบไปไหนดีกว่า โอ้ระยะนี้อุ้ยวงบีบอยู่เรารอดด้วยนะ เรารอดด้วยนะ มาเลยครับเพื่อน
All stations, jailbreak is active.
แหกคุกว่ะ มาใกล้เราละ ยิงทิ้งก่อน ยิงโล่ทิ้งก่อนโอเค
You're losing ground. Move it.
วงเราถือว่ารอดอยู่นะ พวกเขาอะไม่รอดครับ
Safe zone. Heads up!
แหกคุกอีกแล้ว ศัตรูโดด โอ้โหมากันเพียบเลยครับ ต้องรอมันรอมันกลางร่มก่อน
Area. Watch the skies.
ก่อแตกก่อแตก น่าจะล้มตอนนั้นน่าจะล้ม ล้มครับสวยฮะ หน้าตัวเพื่อน โอ้มันยิงเหมือนกัน location เราได้อยู่นะมุมนี้ยิงสบายอยู่ อันนี้มีคนครับ reload วงออกขวาด้วย โอ้ถ้ามี scope ไกลนี่ผมยิ้มแล้วนะ
Closing in.
<laughs> scope ผมไม่ไกลอะดิครับ
Get to the safe zone.
วงออกขวา เอาคนยังไงข้างบนก่อน ว่าไงพี่ชาย ล้มไปหนึ่ง มีชุบตัวเองเหรอ ข้างหน้าเนี่ยมีแน่นอน แอร์ไตลงไปก่อน ผมลงล่างก่อนฮะ เดี๋ยวโดนตัวเองฮะไม่ใช่หรอก หันไปหนึ่ง เอ้า ไปไหนแล้ววะ ว่าไงพี่ชาย นัดเดียวสวย ใส่กอก่อน เหลือกี่ตัววะหลายตัวอยู่ reload มุมนี้ได้อยู่
You're in the top five. Bring home the win.
Reload ปาไปก่อนปาไปก่อน อยู่ไหนอะ ตาย แชมป์ปะอืมแชมป์ว่ะ ของจริงก็ได้แชมป์อยู่นะคือปืนมาแต่งมาดีเว้ยแต่แค่ว่าถ้าใส่ scope อีกนิดนะ คือโคตรโหดจริงๆ เรา kill ไปทั้งหมดเก้าตัวครับ damage สามพันแปดร้อยครับถือว่าเดือดอยู่ฮะเกมนี้ ทุกคนแบบแต่งตัวเป็นทหารหมดเลยฮะแต่ผมแต่งตัวมานี่ผมมีน้องหมาอยู่ข้างหลังด้วยนะนี่ผมสะพายน้องมาด้วยนะฮะน่ารักเจียว ว้าอย่างเท่แม่น้องเราก็นิ่งใช่นะ <laughs> เก็บทรัพยากรฮะสายฟาร์มนะสายฟาร์มแต่เดี๋ยวเราลองแต่งไปเล่น Plunder กันบ้างดีกว่า Plunder ผม เอ็ม ที แซด เนี่ยปรับเป็นในนี่พอปรับเป็น Eagle Eye ครับ ผมว่าแต่งมาโอเคละไม่ไม่ได้ไม่จำเป็นต้องแต่งขนาดนั้นแล้วเป็น Eagle Eye ได้นะครับแค่นี้ถือว่าโอเคแล้วแต่จริงๆถ้าถามว่าใส่อย่างอื่นได้ไหมก็ได้นะครับถ้าแบบอยากจะแต่งให้มันนิ่งกว่านี้ก็ได้จะใส่แต่จริงๆถามว่าปืนมันนิ่งไหมมันก็คุมค่อนข้างเยอะแล้วนะฮะแต่นิ่งกว่านี้ได้ไม่ได้ส่วนอีกกระบอกหนึ่ง ดับเบิลยู เอส พี ไนน์ ผมว่า ไม่ค่อยจำเป็นต้องแต่งอะไรขนาดนั้นผมคิดว่าเขาน่าจะแต่งมาดีแล้วนะเท่าที่ผมลองใช้ดูผมว่าแต่งมาดีแล้วนะฮะไปเราไป Plunder บ้างดีกว่า มาครับผม Plunder ครับเดือดแน่นอนล่ะศัตรูมาเพียบเลยครับ โหยิงง่ายจัดเลย <laughs> ดูดิ พอใส่ scope นี้ชีวิตก็เปลี่ยนไป มีตูหรือเปล่ามีฮะข้างบน โอ้ นี่ยังไงล่ะครับโอเคน่าจะมีอีกตัว
Hostile eliminated. Tactical out.
ดันนะมั้งไม่ดัน น่าอยู่ข้างบนปะ อ่าเราวิ่งสวนกันไปแล้วเมื่อกี้ วิ่งวิ่งสวนกันไปฮะ สวยครับหมดแล้วเหรอ ข้างล่างมีคนยิงกัน สวยหมดตี้ไป น่ามีคนอยู่ แอบอะไรเพื่อน ลงมาคนเดียวด้วยดิสุดจัด ตอนนี้ไม่มีคนแล้วจริงๆฮะเราควรจะไปเล่น ตรงนี้ได้อยู่
All right, moving here.
ไปฮะ moving here ตอนนี้ศัตรูเพียบเลยครับ โอเคเห็นแล้วฮะ เขาเห็นผมหรือเปล่า น่าจะไม่เห็นแล้วผมยิงไปก่อนหนึ่ง reload อืมไปตายบนรถซะเพื่อน มันก็ตายคารถไปเลยเพื่อน reload ไม่โดน
Lethal, going out.
โดนปะ น่าจะเข้ามาในบ้าน ประตูปิดประตูมันไม่เปิด น่าจะอยู่ข้างหน้า วิ่งหนีไปแล้วหรือเปล่า ไปไหนแล้วเพื่อน นั่นแหละฮะ มีอีกมีอีกมีอีก ข้างหน้าผมมีข้างหน้าผมมี reload ยิงก่อนยิงก่อน สวยเพื่อน ยิงไปฮะ เพื่อนจะตายยังเออแหมว่าจะ finish ซะหน่อย แต่ว่าอีกตัวนึงเกิดพอดีฮะอีกตัวนึงเกิดพอดีมันโดดลงมา ก็มาดิเพื่อนก็มาดิครับ
Enemy movement in the A O.
ก็มาดิครับ บอกเลยใส่ตะขบนี้ผมบอกเลยว่า โอ พี
Tossing tactical.
ไปฮะปลา
Lethal's hot.
น่าจะมีอีกตัวหรือตัวนี้ เฮ้ยใครกดไอ้นี่ลง มีฮะลูกซองฮะ โอ้เพื่อนใจเย็น ว่าไงหมดตี้ครับ
Come on, get your ass up.
ไปเพื่อนลุกขึ้นมาใหม่ เดือดอยู่ มีคนเล็งมาทางขวา ที่ขวาเล็งมานะ เห็นละ โยนไว้ก่อนฮะเผื่อมีคนมา
Landing cluster.
มารับละ damage ระเบิด ยิงไปก่อนหนึ่ง
Taking fire.
ซ้ายก็ยิงมา เยอะอยู่นะเนี่ยเยอะอยู่นะเนี่ย reload กระสุนหมด โอเคสวย ตายหนึ่ง ฝั่งนู้นยิงมาเหรอ ก็มาดิเพื่อน กลัวปะล่ะเฮ้ยขวาหลังเลยมาอีก โอ้เยอะมากโอ้ข้างๆมี
Enemy here.
ไม่ทัน วิ่งออกซ้ายไปละ ได้เพื่อน ล้มไปเพื่อน เฮ้ยอยากจะ finish จังเลย หมดเลยว่าตอนนี้หลายๆตี้เขาจะเข้ามาหาเราครับเพราะว่าเราเงินเยอะฮะ นี่ครับแบบนี้หนึ่งตัว
Hit.
มีอีกปะ น่าจะมี อุ้ย finish ทันปะวะมีคนเล็งมาแต่ไม่เป็นไรนี่กัดหน้าไปครับ สวยอยู่ อ่าเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะว่าเอาน้องหมามาไม่ได้ใช้ฮะ คนอยู่ใกล้ปะ เห็นแล้วครับนอนทำไมอะเพื่อนอุ้ย เอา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  เอาเอา ตัวนู้นเหรอขอหน่อยนี่กัดมันเพื่อนขย้ำคอโอ้โดนยิงโอ้โดนยิงโดนยิง โดนยิง โอเคใส่กอก่อนทันเปล่า
Getting lit up.
ทันเปล่าเออไม่ทัน แอบได้แอบได้ เพื่อนเฮลมีเพื่อนเรายิงได้ว่ะโอ้ยมีคนก่อแตกล้มฮะระเบิดที่ผมวางไว้ช่วงต้นต้นต้นน่ะ
Book 'em.
<laughs> เก็บไปอีกหนึ่งครับนี่ตัวที่โดนระเบิดเราฮะที่เราวางไว้ฮะ <laughs> มีใครจำได้ไหมฮะ ตรงนู้นมีตัวหนึ่ง กระสุนหมด reload ได้ป่ะเพื่อน ไม่น่ายากนะ ยู เอ วี กด ยู เอ วี ดิครับ
Requesting recon at my location.
สองตัว บนตัวซ้ายขวาตัวเอาบนก่อน มีคนโดดลงมาข้างล่าง โอ้ยเกือบตาย
Taking fire.
ทำไมล่ะเพื่อน นัดเดียว โอเค reload ก่อน reload ก่อนก่อนโอเค ดันปะล่ะ ดันปะล่ะดันปะล่ะ มีอีกตัว แหมรู้นะรู้นะจะให้ finish ใช่ไหมล่ะ จะให้ finish ใช่ไหมล่ะไหนนะ finish ได้ อะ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  finish ได้อยู่เอาหมากัดมันนี่กัดคอขย้ำคอมันอืมไงล่ะ
Haven.
เดือดอยู่ อะไรเพื่อนฮะอยากโดนหมากัดเหรอคุณอยากโดนหมากัดเหรอครับอืมอืมขย้ำมันโอ้ยตัวอีกตัว
I'm hit.
กำลัง เพื่อนได้ปะไม่กัดแล้วเนาะพอแล้วนะ finish พอแล้วนะทุกคน <laughs> เพื่อนชุบไม่น่าทันแล้วเพื่อนเหือ <laughs> แล้วเดือดเกินแต่เราลงตำแหน่งใหม่แล้ววะ <laughs> ตัวเมื่อกี้คือคือแบบโคตรเดือดโคตรโหดโคตรอันตราย location เราเสียเปรียบอยู่นะ แต่ถามว่ายิงได้ไหม ได้ครับ ได้ครับผมบอกแล้วว่ายิงได้ครับระยะนี้ มาเลยครับ
From range.
ข้างบนมีคนอีกนะ
Requesting recon at my location.
นัดเดียวอุ้ยตายปะน่ะตายว่ะ
Hostile eliminated.
อย่างคม โอ้โหอย่างคมผมบอกเลยว่าอย่างคม ข้างบนมีคนอีกเหรอ นี่ไงล่ะ บอกเลยว่าปืนมันนิ่งปืนมันนิ่งข้างล่างมีคนนะฮะ ลงมาเลยเพื่อน
Enemy K I A.
คาล่มฮะอันนี้คาล่ม เดือดอยู่ ตรงนู้นน่าจะเยอะมากโอ้โหตรงนู้นเยอะมากเลย ต้องไปลุยซะหน่อยละ
Lethal,
เซมเทคไปหนึ่ง
going out.
ออกขวาไปละ
Tactical, out.
ไม่โดน เข้าใน ควางแฟดไม่ใช่ควางแฟดควางระเบิดไป
Lethal's hot.
ว่าไงครับมีอีกปะ reload มีอีกปะเมื่อกี้ มีดิครับ ตาย
Sniper's down.
sniper down ข้างหน้ามีคนอีกเพียบเลยครับผมบอกเลยไอ้ที่เรายิงกันตอนแรกอะฮะ <laughs> ยิงดิครับ โอ้ reload อืม ก็มาดิครับพี่ชายเอาสุดท้ายล้มอือหือล้มพอดี ไอ้ข้างบนมัน snipe อะดิครับ อือหือไม่น่าไหวแอบก่อน มัน snipe อะดิ ถามผมยิงได้ไหมผมยิงได้นะกระบอกนี้ โอ้ย
Taking fire.
โอ้ไม่ไหวมุมนี้มุมนี้ location เสียเปรียบมาก ต้องค่อยๆดันเข้าไปอ่ะ ถ้าจะเอาอะนะ โดดเป็นกบเลย <laughs> ผมบอกโดดเป็นกบ ข้างหลัง
Enemy hit.
โอ้โหยิงไม่ทัน เพื่อนโทษที ไม่น่ามีชุบโดดลงมาอย่างนั้น โอ้อุตส่าห์เข้ามาใกล้ข้างหลังมันโดดมา สำหรับผมผมคิดว่าเซตนี้แต่งปืนมาค่อนข้างดี มากๆนะครับใครที่แบบอยากหาเซตปืนดีๆใช้ผมว่าอันนี้ตอบโจทย์มาใครซื้อ bundle นี้ปืนใช้ได้เลยนะครับ แต่งแบบแทบจะไม่ต้องแต่งอะไรเยอะเลยครับอุ้ยลูกซอง โอ้ยลูกซองว่ะ
Ain't no one-on-one.
ลูกซองว่ะมาดิ นี่ฮะ นะผมบอกแล้วว่าแต่งมาดีมากนะ reload ยี่สิบห้า kill ครับก็โอเคครับถือว่าดุเดือดกันไปนะฮะสำหรับ bundle นี้ถือว่าดีครับใครที่แบบอยากเล่นนะฮะผมบอกเลยว่าตอบโจทย์มากครับอันดับสองครับชิวๆกันไปฮะ kill ไปทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ยเมื่อกี้น่าจะยี่สิบ ยี่สิบห้า kill นะครับนี่ฮะยี่สิบห้า kill ครับกับ damage แปดพันถือว่าเป็นเซตที่น่าซื้อมากใครอยากได้ปืนดีๆเซตนี้ตอบโจทย์ครับประมาณนี้แล้วกันนะเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับสำหรับวันนี้เอาไว้กันครับทุกคนเดือดมากครับสวัสดีครับ